ลิ้นเราออกจะแข็งแรงจะตาย ฮะ อะไร
เขาว่ากันว่าคนที่ผิดคำสาบานจะลิ้นขาด อย่าลืมกดติดตามได้ที่ตรงนี้เลยนะครับ และที่สำคัญอย่าลืมสั่นกระดิ่งที่ตรงนี้ และตรงนี้ เพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆของพวกเรานะครับ
เอาอีกแล้วด่าเราอีกแล้วเล่นไม่ดีแล้วไงวะก็เรามีแต่ skin เดิมๆเลยไม่ได้อารมณ์นี่ถ้าเรามี skin ใหม่ๆนะไม่มีทางแพ้หรอก
สวัสดีเซฟ แล้วเป็นไรเนี่ยหงุดหงิดแต่เช้าเลย
อ้าวโตนายมาตอนไหนเนี่ยก็ฉันเล่นเกมอยู่อะสิเล่นยังไงก็แพ้
นายก็ใจเย็นๆสิอย่าหัวร้อน
ก็มันไม่มี skin เท่ๆอะมันเลยไม่ได้อารมณ์
เออจริงฉันเห็นด้วยมันไม่ได้อารมณ์จริงๆ
เออโต นายมาก็ดีแล้วฉันขอตังค์เติมเกมหน่อยสิ
เฮ้ยเซฟเห็นหน้าฉันเป็นตัวเงินตัวทองเลยไงเฮ้ยไม่ใช่ เออเห็นหน้าฉันเป็นธนาคารเลยไง
เอาหน้าเดี๋ยวใช้คืนเดี๋ยวอาทิตย์หน้าเราก็ได้ค่าขนมรายเดือนจากแม่แล้ว
แน่ใจนะฉันเพิ่งได้ค่าขนมรายเดือนจากแม่มาเนี่ย
แน่ใจฉันสาบานเลย
ในเมื่อสาบานแล้วฉันให้ก็แหละ ว่าแต่น่าจะเอาเท่าไหร่ล่ะ
1,000
โห1,000เลยเหรอ อ่ะ แต่นายต้องใช้คืนนะ
เอาหน้าฉันสาบานอีกรอบก็ได้ ใจมากฉันไปเติมเงินก่อนนะ
อย่าลืมคืนนะ
โอเค
คิดผิดคิดถูกนะเนี่ย
แม่ครับผมขอเบิกเงินรายเดือนล่วงหน้าได้ไหมครับ
อะไรเซฟ เงินหมดเร็วจัง นี่มันเพิ่งกลางเดือนเองนะ แม่ไม่ให้หรอก เอาตังค์ไปทำอะไรหมด
ผมเอาตังค์ไปกินขนมหมดแล้วครับแม่
แม่ไม่ให้หรอก อยู่บ้านก็มีข้าวกินทุกมื้อเช้าเย็น อยู่โรงเรียนเขาก็มีข้าวโรงเรียนให้
แล้วผมจะเอาเงินที่ไหนซื้อขนมกินล่ะครับแม่
ไม่ต้องกินหรอกขนมอ่ะเนี่ยกินอาหารนกไป
โหแม่
มีกันบ้านไหมเนี่ย
มีครับ
ไปทำให้เสร็จเลยไป
ครับ
โอ้ เจ้า
อยู่นี่นี่เอง เซฟนี่มาอาทิตย์หนึ่งแล้วนะเงินค่าขนมฉันจะหมดแล้วเนี่ยเมื่อไหร่นายจะคืนเงินฉัน
ฉันขอเลื่อนไปอีกอาทิตย์หนึ่งได้ไหมฉันขอแม่แล้วแม่ฉันรับปากว่าจะให้อาทิตย์หน้า
แน่ใจนะฉันไม่เหลือค่าขนมแล้วนะ
แน่ใจสิเอาหน้าฉันไม่กล้าผิดคำสาบานหรอก
ประตูไม่ปิดซะด้วย ดีจะได้ไม่ต้องเสียเวลา โดนแน่ เซฟเซฟอยู่ไหนออกมาเดี๋ยวนี้นะเซฟ เซฟอยู่ไหน
เฮ้ยสิงโตมันทวงเงินแน่เลย
หยุดนะเซฟ ไม่น่าจะพังประตูนะ เปิดนะเปิด
เออรู้แล้วรู้แล้วรู้แล้ว
เมื่อไหร่จะคืนเงินฉันเนี่ย
มีอะไรค่อยๆคุยกันสิงโตไปนั่งก่อน นั่งก่อนสิค่อยๆคุยกัน
เมื่อไหร่จะคืนเงินฉันสักทีฉันไม่ไหวแล้วนะ
ฉันยังไม่มีเลยอ่ะสิงโต
โกหกฉันเห็นนายโพสไปกินนู่นกินนี่เที่ยวนู่นเที่ยวนี่ล่าสุดก็เพิ่งซื้อของเล่นไปจะไม่มีได้ไง
สิงโตเงินที่ฉันใช้อ่ะมันคนละส่วนกันหรือเปล่าเงินใช้หนี้ก็ส่วนเงินใช้หนี้เงินเที่ยวก็ส่วนเงินเที่ยวมันไม่เห็นเกี่ยวกันสักหน่อยเลย
ทำไมพูดอย่างนี้อะเซฟ
ทะเลาะอะไรกันเสียงดังเลยลูก
เอ้าแม่เซฟมาพอดีเลยสวัสดีครับแม่เซฟ
อ่ะสวัสดีครับมีอะไรกันเสียงดังจังเลยลูก
ก็เซฟอ่ะเขายืมเงินผมตั้ง1,000แล้วก็ยังไม่คืนนะครับแม่
จริงเหรอเซฟ
แม่ครับไม่จริงครับแม่สิงโตเขาโกหก ไหนหลักฐานนะสิงโต
เอ้า ทำไมเซฟพูดอย่างนี้อ่ะนายสาบานไปแล้วนะ ว่าจะคืนเงินฉันอ่ะ
ใครสาบานฉันไม่ได้สาบานสักหน่อย
เอ๊ะมันยังไงกันแน่เนี่ย
ไม่จริงนะครับแม่ผมไม่ได้ยืมสิงโต
แม่ครับเขายืมผมจริงๆนะครับ
ผมไม่ได้ยืมนะครับแม่
สรุปว่าเซฟยืมเงินหนูไปจริงๆหรือเปล่าลูก
เขายืมจริงๆครับแม่
ผมไม่ได้ยืมนะครับแม่
ได้ ถือว่าเงินพันเนี่ยฉันให้นายแล้วกัน แต่เดี๋ยวเวรกรรมที่นายก่อไว้ก็จะตามมาเอง
เวรกรรมอะไรไร้สาระ
ผมไปก่อนนะครับแม่สวัสดีครับ
ครับ เซฟ ยืมเงินเข้ามาจริงหรือเปล่าลูก
ไม่จริงครับแม่ผมไม่ได้ยืม
เขาว่ากันว่าคนที่ผิดคำสาบานจะลิ้นขาด
จริงเหรอแม่
ก็เขาว่ากันว่าอย่างนั้นแหละลูก
ติ๊งตองน่าลิ้นคนเรามันจะขาดได้ยังไง ลิ้นเราออกจะแข็งแรงจะตาย ฮะเป็นไร ฮะ เฮ้ยทำไมลิ้นเป็นงี้ น้ำอยู่ไหนแล้ว นี่เราฝันไปเหรอเนี่ย
เซฟอยู่ไหนลูก
เพราะว่า
เขาว่ากันว่าคนที่ผิดคำสาบานจะลิ้นขาด จะลิ้นขาด